สวัสดีครับกลับพบกับรายการ Chic Magic รายการที่พาทุกคนไปรู้จักกับมายากลแบบชิคๆกับผมแอมเดียวครับ หลังจากที่ผมไปเล่นกลกับสาวๆในตอนกลางวันมามากพอสมควรแล้วเนี่ย และใน EP 6 นี้ครับ ผมก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นกลกับสาวๆในตอนกลางคืน ที่นี่ครับ
ถึงจะเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นกลในตอนกลางคืน ก็ไม่ได้ทำให้ความชิคของแอมเดียวเขาลดลงไปได้เลยครับคุณผู้ชม และที่สำคัญไปกว่านั้น สาวๆก็ยังคงเฟี้ยวฟ้าวและน่ารักพอๆกับตอนกลางวันเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อ ก็ลองไปพิสูจน์กันเลยครับผมวู้ฮู้
บีมครับ บีมมีไพ่ใบที่ชอบไหมครับ
ควีนค่ะ
ควีนอะไรครับผม
ดอกจิกค่ะ
ควีนดอกจิกนะ เป็นควีนดอกจิกสีดำ
ค่ะ
ควีนดอกจิก
เตรียมปะเนี่ย
ไม่เตรียมก็เพิ่งถามเลยไม่ใช่หรอใช่เปล่า
ไม่เชื่อเตรียมปะเนี่ย
ทีนี้ครับ ไม่เตรียมไม่เตรียม ทีนี้ บีมครับช่วยเซ็นชื่อลงไปนิดหนึ่ง
เขียนเลยเหรอคะ
เขียนเลยครับ
ภาษา
ภาษา
ญี่ปุ่นได้ปะ
กาตาล็อกเอาได้ญี่ปุ่นก็ได้ ภาษาญี่ปุ่นจริงเปล่า
จริง เรียนมา
อ๋อเรียนภาษาญี่ปุ่นมาใช่ไหมครับผม
ค่ะ
นี่นะครับเป็นลายเซ็นนี่นะ รับรองว่าลบไม่ออกแน่นอน ลบไม่ออกนะครับ
ต้องเอาน้ำลาย
ถ้าน้ำลายลบออก
<laughs> ล้อเล่นค่ะ
โอเคทีนี้ครับที่ผมให้เซ็นชื่อลงไปเนี่ยเพราะว่าใบนี้จะได้เป็นแค่ใบเดียวในโลกที่มีลายเซ็นของ BMU ควีนดอกจิกนะ ใส่ไว้ตรงนี้ครับ พร้อมนะ ดันเข้าไป 1
สอง
2 และ
สาม
ควีนก็จะขึ้นมา
หืม เอาใหม่ได้ไหม
อ้าวควีนขึ้นมาไงเอาใหม่ใช่ป่ะได้เอาใหม่ ทีนี้ครับ ควีนดอกจิกนะ
อืม
มีลายเซ็นอยู่ถูกต้องนะ
อืม
โอเคควีนดอกจิกครับดูดีครับนี่นะ อยู่ตรงนี้ โอเค ทีนี้ครับเคครับตัดไพ่ผมสักนิดนึงตัดไพ่สักนิดนึง โอเคแบมือครับผมแบมือ ดูตรงนี้ดีๆนะ ควีนนะ1 2มันขึ้นมาตรงนี้แล้วแต่ มันเดินต๊อกแตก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  อยู่ตรงนี้
เฮ้ย
ไม่ใช่มีแค่ใบเดียว
เป็นเล่นไป
ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเราใส่ควีนมาแบบคว่ำหน้าแบบนี้ใช่ไหม เปลี่ยนใหม่บ้างครับทีนี้เราหงายหน้าควีนแล้วก็ใส่แบบนี้ น่าจะดีกว่าเนาะเห็นกันชัดๆไปเลย อยู่ตรงกลางแน่นอนนะครับ ตรงกลางนะฮะ ควีนดอกจิกนะ ดูดีๆนะครับ ทุกคนพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมนะไม่เป็นโรคหัวใจใช่ไหม
No
ไม่เป็นนะโอเค1 2และ3ครับ
เฮ้ย
ควีนก็จะขึ้นมา
เฮ้ย อะไรอ่ะ
มายากลครับ
เป็นไป
อย่าเพิ่งรีบลุกไปไหนครับผม เพราะว่าคนต่อไปเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะช็อกกันเลยทีเดียว
พิมพ์กับนัท รู้จักการอ่านใจไหมครับ รู้จักใช่ป่ะการอ่านใจเนี่ยคือการที่ เราเนี่ยสามารถรู้ได้เลยว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ย เขาคิดอะไรอยู่ แต่มันฟังดูแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ค่อยได้เลยใช่ป่ะ แต่วันนี้ครับ ผมจะลองทำให้ดู พิมพ์ฟังผมดีๆนะผมจะให้พิมพ์นึกชื่อเล่นของเพื่อนสักคนหนึ่งไว้ในใจ ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ครับฟังผมดีๆให้ฟังให้จบก่อนแล้วค่อยทำตามนะครับ ผมจะให้พิมพ์คิดในใจว่าพิมพ์กำลังเขียนชื่อเล่นของเพื่อนคนนี้ อยู่ในใจ ให้เขียนตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้าย และที่สำคัญครับต้องเขียนช้าๆพร้อมนะครับ เริ่ม มัน น่าจะออกแบบค่อนข้างตัวหนังสือค่อนข้าง อยากนิดนึง เดี๋ยวนะ อ๋อโอเค ผู้ชายแน่นอน เดี๋ยวก่อนนะ พิมพ์ครับ พิมพ์นึกชื่อใครไว้ในใจครับ
ยง ใช่ ใช่ด้วย
ยงครับ
ทำได้ไง
แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาของช่วงเพื่อนแกล้งเพื่อนแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับ ผมไม่มีเพื่อนของสาวๆให้แกล้งเลย ผมก็เลยอยากจะไปแกล้งแม่ค้าสาวๆที่นี่ครับ
เรามาลุ้นกันครับว่าแอมเดียวเขาจะเอาอะไรไปแกล้งแม่ค้าสาวๆที่นี่ และการแกล้งครั้งนี้จะเป็นยังไง ก็ลุยกันไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพอดีเจ้าของก็ยังไม่มา ถามให้
ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ
ประมาณไม่ได้จริงเพราะตอนนี้ไม่รู้ราคาจริง
แล้วเราไอ้พวกอย่างเงี้ยนะครับ
ป้ายมีป้ายค่ะ
มีป้ายบอกใช่ไหม
นี่มันจะเผาหน้า
ฮะ
ไฟมันจะเผาหน้า
ไหนไฟอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมมาดูใหม่ก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
อันนี้เป็นน้ำมันหอมระเหยค่ะ
ลองก่อน
เอาไว้ในห้องนอน
อ๋อ
ช่วยระบบหายใจ ให้กดหัว
เท่าไหร่ครับ
250ค่ะ
250 บาท
อุ้ย
ฮะเมื่อกี้ตกใจอะไรกันอ่ะ
ตามนั้นแหละ
อ๋อพอดีว่าเดี๋ยวผมมีอยู่20 บาท
จริงเหรอ เอาใหม่เมื่อกี้ไฟไหม้ไปหรือเปล่า
ผมไม่เห็นนะไฟอะไรอะมีด้วยเหรอ เดี๋ยวผมมีอยู่ที่เอางี้เดี๋ยวผม ไปกดตามมาก่อน ขอโทษดี
อาจจะแบบเขาให้เราแบบ เรานี้250
อะไรนะครับ
บนเรานี้250
อ๋อโบราณนี่250 บาทอ๋อโอเค
เฮ้ย
ฮะ อะไรเหรอครับ
กลปะเนี่ย
ฮะ
เป็นมายากลปะเนี่ย
ไหนอะไม่กลอะไรอะครับ
ทำไมมันมีไฟด้วยอ่ะ
ไม่มีนะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันมีไฟ ไฟออกมา
อันนี้เดี๋ยวผมไปกดตังค์ก่อนแล้วครับพอดีผมมีอยู่20 บาท ขอบคุณครับ
แบบมี150กับ120ค่ะ
ฮะ
แบบมี150แบบมี120
งง
ทรงมันจะไม่เหมือนกันทรงเนี้ยค่ะมันจะเป็นผ้าอีกแบบนึง มีกระเป๋าเล็กข้างใน
อ๋อ
150
อ่าฮะ
แต่ตัวเนี้ย120ไม่มีกระเป๋าเล็ก
อ๋อไม่มีกระเป๋าเล็ก120 บาท
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ ลดได้เท่าไหร่ครับ
ถูกแล้วค่ะ
ลดไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
โอเค เพราะพอดีผมมีอยู่20 บาทเดี๋ยวผม ไป แลกไปกดตังค์ก่อนแล้วกัน โอเคขอบคุณครับ
เอาแอมเดียว ตอนนี้ต้องไปแกล้งแม่ค้าดิ มาแวะเล่นอะไรกับหุ่นเนี่ย แหมกลนี้เป็นกลเด็ดที่แอมเดียวเขาชอบเล่นมากจริงๆ
มีคอนแทคเลนส์ เนตรวงแหวนงี้ป่ะ
ไอ้นะคะ
เนตรวงแหวน
อะไรแวะ
เนตรวงแหวนคอนแทคเลนส์แบบคอสเพลย์อะไรเงี้ย
อ๋อคอสเพลย์ไม่มีค่ะ
อ๋อแล้วมีพวกไหนบ้างครับ
ผ้าสายตากับแฟชั่นทั่วไปอะค่ะ อยากได้สีอะไรคะ
อ๋อมีแบบ ไม่มีแบบเป็นคอสเพลย์ใช่ไหมครับ ไม่มีเลยเหรอ อ๋อโอเค อันเท่าไหร่อะครับ
ไม่มีคอสเพลย์อะค่ะ
อ๋อไม่มีคอสเพลย์นะ โอเคงั้นไม่เป็นไรครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ ฮะ ใบละ
ใบละ100เลย
101ใช่ไหมครับ
มันมีไฟได้ไงอะตัวเอง
ฮะ
มันมีไฟได้ไง
ไหนอะครับไม่เห็นไม่ เห็นมีไฟไหนไฟอะ
เมื่อกี้
ไหนอะ
มันมีจริง
เฮ้ยผมไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้ฮะ
เฮ้ยแต่เราเห็น
ก็เดี๋ยวผมกดตังค์แล้วผมมีอยู่20 บาท
ได้
โอเคขอบคุณมากครับ โหลแพ็คหนึ่งมีโหล
ก็ไล่กันไปทุกอย่าง
หนึ่ง 12 คู่ 100 เดียวใช่ไหมครับ
เสาร์อาทิตย์
โอเค ฮะ
อะไรอ่ะ
จันทร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับตลาดช่วง4
อะไรครับ
อะไรอ่ะไฟมัน
ที่ตลาดแห่งนี้นะครับก็มีลูกค้ามีชาวเรา
ฮะ
ในกระเป๋ามีไฟเหรอเมื่อกี้
ทุกวันนะครับมาว่า
ผมใช้มาไม่เห็นมีไฟเลยนะ
ก็วันนี้ช่วงหลังสักครู่นะครับเรื่องของเรื่อง
เฮ้ย
ผ่อนคลาย
พี่หลอกผมหรือเปล่า
จับจ่ายแล้วก็มีมุมนั่งมากมายนะครับเรื่องของรถคลาสสิกแนว
ไหนอ่ะ ผมยังไม่เห็นมีไฟเลย
ของเพื่อนเรานะครับ จากหลายทีมงานหลายคนแต่เราเป็นสายพันธุ์เดียวกัน
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผมไปกดตังค์ก่อนพอดีผมมีอยู่20 บาท <laughs> เดี๋ยวผมมาใหม่
ดูจะหนาวนะครับก็ทางซ้ายนี่ก็มีถุงเท้า
โอเคนะครับขอบคุณครับ
ฟุตบอลโลกนะครับถุงเท้าโรนัลโด
และตอนนี้ครับผมก็ได้อยู่กับสองสาวที่ผมอยากใช้เวลาช่วงสุดท้ายในรายการให้หมดไปพร้อมกับเขาครับเขามีชื่อว่า เหมียว
ฟินนะคะ
ไม่ต้องมาดีครับผมไม่ต้องมาดี <laughs> เหมียวกับซินนะครับ เหมียวกับซินครับชอบกินขนมไหม
ชอบของหวานมากเลย
ชอบ เพราะวันนี้ครับผมมี โอรีโอ มาให้กินกัน อ่ะหยิบคนละชิ้นครับ หยิบไปคนละชิ้น ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะมีอยู่อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมอยู่ตรงนี้นะนี่นะ ซินลองกินดูก่อนครับ ให้ซินกินก่อน
ทำไมไม่ให้เหมียวกินก่อนอ่ะ
ลองกินก่อนลองซินลองกินดูก่อน
ใส่วาซาบิ
ไม่ตาย หวานปะ หวานดีนะ อ่ะ โอเค ทีนี้ครับเหมียว ให้เหมียวบิดออก บิดออก แต่ไม่ต้องชิมครีมนะ
ได้ได้ได้
<laughs> หยิบครีมออกมา
ได้ด้วยเหรอ
หยิบครีมออกมาเลยได้ดิ
ได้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 อยู่ แล้ว
โอเคทีนี้ครับ ซินกับเหมียวเนี่ยเคยคิดไหมว่า ถ้าคุกกี้เนี่ย มันมีครีมเยอะกว่านี้ มันน่าจะอร่อยขึ้น คิดไหมเคยคิดกันปะ
ก็คิดนะ
คิดใช่ไหมทีนี้ครับเหมียว ป้อนครีมให้ผมนิดนึง เดี๋ยวผมมาทำอะไรให้ดู พร้อมนะ หวานมาก ดูดีครับ
อ่า เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ เอ้ย
เยอะพอป่ะ
<laughs> เยอะ
เอาแบบมือ เอาลองดูโอ้ยหล่นหล่นหล่นเอาลองกินดูว่ามันใช่ของจริงหรือเปล่า
อุ้ย เฮ้ย ขอกินบ้างดิ เอาหักหักหัก เออเออเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกิน
มันอาจจะเค็มก็ได้เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ จุ่มนมก่อน
<laughs>
ต้องจุ่มนมก่อนครับแล้วค่อยกิน
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอจุ่มนม อ่ะจุ่ม
จุ่มนม
เจ๊เอากันอันนี้ไหม จุ่มนมแบบ
ลองกินดูครับ โอเลอร์จริงใช่ไหม
อืม
หวานนะ อร่อยดี และสำหรับสาวๆแก๊งไหนครับผมที่อยากจะมาร่วมรายการกับเราก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยตามข้อมูลที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมและสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณคาร์อดิชั่นไพ่เมกลราคาถูกครับและผมแอมเดียวกับ
เหนียว ซิน
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้ากับรายการ Chic Magic ชื่อที่พลอยนึกไว้ในใจคือชื่ออะไรครับ
ท็อปค่ะ
ท็อปใช่ป่ะ3ครับ9ครับ
โอ้โห
จะขึ้นมา